สวัสดีครับผมชื่อนายสง่าทองพรมเป็นชาวไร่เขตสี่อำเภอคงของโรงงานน้ำตาลพิมายครับเริ่มเฮ็ดอ้อยนี่ก็โดนอยู่ครับแต่แต่เริ่มเฮ็ดนี่ก็น่าจะประมาณปีพศสามสิบสามได้แต่ก่อนกับเพิ่นพาปลูกกับทรงโรงงานภูเขียวแต่ก่อนพิมายเฮาว่าท่านเกิดก็ปลูกเริ่มปลูกมาแต่พุ่นนะครับก็ปลูกมาทุกปีบ่บ่บ่ได้หยุดการปลูกอ้อยนี่จักเทื่อนึงจนมาเท่าปัจจุบันนี่แหละครับพอโรงงานพิมายเปิดก็หันมาส่งนี่เพราะว่ามันอยู่ใกล้ผูกพันกับพิมายตรงนี้มากครับเพราะว่าพิมายกับเพิ่นกับซอยสนับสนุนในด้านการทุนและก็เงินเกี่ยวเงินหยังสนับสนุนอ้อยเฮานี่ก็เพิ่นก็ซอยซอยชาวไร่มาดีครับในเรื่องตัดสดกับตัดไฟนี่ก็ข้อแตกต่างมันก็หนีกันพอสมควรอยู่กับตามที่เคยเคยตัดมานี่ก็แต่ก่อนมันมันเป็นอ้อยไฟส่วนใหญ่นะครับรัฐบาลเพิ่นก็บ่ทันได้กำหนดกฎเกณฑ์ออกมาเคร่งครัดปานใดความสะดวกก็คืออ้อยไฟแต่ถามว่าอ้อยสดกับอ้อยไฟราคามันจะได้แตกต่างกันบ่ด้านรายได้การประหยัดค่าแรงนี่อ้อยไฟมันมันจะประหยัดกว่าอยู่ก็จริงแต่ค่าตอบแทนมันมันก็ถือหักในค่าของอ้อยไฟนี่ก็หักไปแล้วสาม สามสิบบาทแต่อ้อยสดเฮาก็สิแตกต่างก็คืออ้อยสดนี่บ่บ่โดนหักสามสิบบาทนี่คือเบื้องต้นแล้วที่นี่จังปีที่ผ่านมานี่ก็รัฐบาลเพิ่นก็ได้มาช่วยเหลืออุดหนุนในด้านการตัดอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันรวมทั้งบ่ถูกหักค่าอ้อยไฟนี่ก็เป็นมูลค่าเป็นเงินเข้ากระเป๋าเฮาได้เป็นทุนต่อได้อีกอย่างดีเลยครับสำหรับชาวไร่เฮานะครับผู้ที่ตัดอ้อยไฟเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นี่ก็ก็อยากเชิญชวนมาตัดเป็นอ้อยสดครับเพราะว่าต่อไปนี้ทางรัฐเพิ่นก็ต้องมามากำกับเรื่องเรื่องอ้อยสดอ้อยไฟนี่น่าจะแปดสิบไปห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้นะครับตัดอ้อยสดมันก็คุ้มค่ากว่ากันครับเพราะว่าอ้อยไฟมันก็หนึ่งน้ำหนักก็สูญหายบ้างนะครับในไร่ถ้าเขาตัดอ้อยสดมันก็น้ำหนักคงที่สำหรับน้ำหนักต่อไร่ต่อตันขอให้ชาวไร่เฮานี่หันมาตัดอ้อยสดกันนะครับ